สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อขยี้บทที่ เจ็ด ของ Max Payne 3 กัน ชื่อตอน A Hangover Sent Direct from Mother Nature เรามีเอ่อรายงานวิเคราะห์เชิงลึกเป็นแหล่งข้อมูลเลยครับ บทนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ด่านผ่านๆนะครับ แต่มันคือจุดพลิกผันสำคัญมากๆเลย ทั้งในแง่จิตใจ แล้วก็เอ่อเนื้อเรื่องของ Max Payne
ใช่เลยค่ะ คือในบทนี้ธีมหลักๆของเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไถ่บาป ความล้มเหลว หรือแบบการพยายามจะควบคุมอะไรที่มันคุมไม่ได้เนี่ย มันมาเจอกันพอดีเลยค่ะ เข้มข้นมาก
โหฟังดูน่าสนใจ งั้นคำถามหลักของเราวันนี้คือ อะไรทำให้บทที่ เจ็ด มันสำคัญขนาดนี้ แล้วมันเปลี่ยน Max Payne ไปยังไงบ้าง มาลองแกะกันดูครับ เริ่มมานี่ Max อยู่ในจุดที่แบบว่าตกต่ำสุดๆ แล้วจริง ๆ นะครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจเอ่อทำสิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อคือเลิกเหล้า
ๆ อืม ใช่ค่ะ
แต่มันดูเหมือนไม่ใช่เพราะว่าค้นพบสัจธรรมหรือแบบบรรลุอะไรแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเกิดจากความรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวแบบสิ้นเชิงเลยที่ปกป้องโรดริโก้ไม่ได้ ช่วยฟาบิอาน่าก็ไม่สำเร็จ คือเหมือนกับว่าเขาจนตรอกแล้วจริงๆ
อ๋อ ครับ
การเลิกเหล้าเนี่ยมันเลยไม่ใช่การหาทางสว่าง แต่มันเหมือนแบบการตัดอวัยวะทางความรู้สึกมากกว่าค่ะ เจ็บปวดนะ แต่เหมือนเขาต้องทำ
ตัดอวัยวะเลยเหรอครับ โห
ใช่ค่ะ คือเขากำลังทิ้งเกราะป้องกันเดียวที่เหลืออยู่ ซึ่งก็คือแอลกอฮอล์เพื่อจะเผชิญหน้าความจริงแบบตรงๆ ไม่มีอะไรกั้นแล้ว
เข้าใจเลยครับ แล้วฉากโกนหัวล่ะครับ อันนั้นก็เป็นภาพจำมาก ๆ เลยนะ สาม สี่ ห้า มันเหมือนประกาศเลยว่า ฉันคนเก่าตายไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่จริง ๆ นะ สลัดคราบคนขี้เมาทิ้งไปเลย แล้วก็พร้อมจะเป็นแบบนักฆ่าเต็มตัวแล้ว เพื่อเข้าสู่สงครามครั้งสุดท้าย
จากขี้เมาเป็นนักฆ่า
ใช่ค่ะ อย่างที่เขาบอกว่าตัวเองกลายเป็นไอ้แก่หัวล้าน อ้วนฉุอารมณ์ร้ายนั่นแหละค่ะ แต่การมีสตินี่แหละ คือมันมีคนวิเคราะห์ว่าเป็นเหมือนทางเลือกทางยุทธวิธีของแม็กซ์นะคะ
ทางเลือกทางยุทธวิธี ฟังดูเหมือนการวางแผน แต่ตอนนั้นดูเขาไม่น่าจะอยู่ในสภาพวางแผนอะไรได้หรือเปล่าครับ ดูเหมือนสิ้นหวังมากกว่า
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริง ๆ มันก็ขับเคลื่อนด้วยความสิ้นหวังนั่นแหละค่ะ แต่ผลของมันคือเขามองว่าสติเนี่ยจะทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้น ยิงแม่นขึ้น
อ่าฮะ
แต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันค่ะ เพราะสติที่พึ่งได้มาเนี่ย บวกกับความโกรธ ความสิ้นหวังแบบดิบๆ ที่ไม่มีเหล้าคอยกดเอาไว้แล้วอะค่ะ มันทำให้การวางแผนการตัดสินใจมันแบบละหลวมบ้าบิ่นไปเลย
อ๋อ เข้าใจละ คือแม่นขึ้นแต่ประมาทขึ้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัดสินใจเสี่ยงตายแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง อย่างตอนที่พยายามจะเอาตัวเองเข้าแลกกับตัวประกันไงคะ
ครับผม แล้วไอ้ความดิบทางอารมณ์แบบเนี้ยมันก็ไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่แบบสุดขั้วพอดีเลย ทีนี้มาดูฉากหลังกันบ้างครับ สลัมโนวาเอสเปรันซานี่มันไม่ใช่แค่ฉากจริง ๆ นะครับ
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ มันแทบจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเลยนะ มันสะท้อนความโกลาหลในใจแม็กซ์ได้ดีมาก แล้วก็ตอกย้ำความเป็นคนนอกของเขาตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ที่โดนเรียกว่าไอ้ฝรั่งโง่ตลอด
ใช่ค่ะ Dumb Gringo นั่นแหละค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ มันก็ทำให้เราเห็นความต่างทางศีลธรรมด้วย คือคนในสลัมเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงเพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมคะ
ครับ
แต่สำหรับแม็กซ์เนี่ย มันคือสงครามทำลายตัวเองชัดๆเลย
อืม และจุดที่เขาได้เจอกับนักสืบดาซิลล่าล่ะครับ อันนี้เหมือนเป็นแสงแรกเลยไหม
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ เพราะแม็กซ์ได้ข้อมูลยืนยันครั้งแรกเลยว่า เขาถูกจัดฉาก แล้วก็เริ่มเห็นภาพใหญ่ขึ้น ว่ามันมีเรื่องของวิกเตอร์แบรงโกกับหน่วย ยู เอฟ อี เข้ามาเกี่ยวด้วย
ยู เอฟ อี นี่คือหน่วยรบพิเศษของเซาเปาโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจส่วนตัวของแม็กซ์มันก็เลยขยายสเกลไปเลย กลายเป็นการต่อสู้กับระบบไปทันที
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นหัวใจของบทนี้จริง ๆ ก็คือการตายของฟาบิอาน่านะครับ โห มันตอกย้ำปมเดิมของแม็กซ์เป๊ะๆเลย เรื่องปกป้องผู้หญิงไม่ได้ เหมือนที่เคยเกิดกับภรรยาเขาหรือว่าโมนาเซ็กซ์ในภาคก่อนๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่ทีมพัฒนาจงใจทำมาก ๆ เลยนะคะ คือให้การตายเนี่ยเกิดขึ้นใน cutscene ใช่ค่ะ คือเป็นฉากที่เราทำอะไรไม่ได้เลย แล้วมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันโหดร้ายมากๆ มันเหมือนเป็นการกระชากอำนาจควบคุมไปจากผู้เล่นเลยค่ะ จงใจเลยนะ ให้ผู้เล่นรู้สึกถึงความไร้อำนาจแบบเดียวกับที่แม็กซ์กำลังเจออยู่เป๊ะๆเลย
จุดนี้ผมว่าผู้เล่นหลายคนคงแบบหงุดหงิดขัดใจมากที่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่มองดูเฉย
แต่นั่นคือจุดต่ำสุดที่จำเป็นค่ะ ความล้มเหลวครั้งสุดท้ายเนี่ยในวันแรกที่เขามีสติพอดีเป๊ะ มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยนะ มันทำให้สงครามล้างแค้นหลังจากนี้ของแม็กซ์มันดูชอบธรรมขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจละ
คือความรู้สึกอัดอั้นของผู้เล่นที่ทำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะคะ มันไปเชื่อมโยงกับแรงจูงใจของแม็กซ์พอดีเลย มันเลยทำให้ความรุนแรงหลังจากนี้มันมีน้ำหนักทางอารมณ์มารองรับ
สรุปก็คือบทที่ เจ็ด นี้เป็นเหมือนเตาหลอมเลยนะครับ ที่หลอมแม็กซ์เพนขึ้นมาใหม่จริง ๆ ผ่านความสิ้นหวัง การแบบจำใจต้องมีสติ แล้วก็ไปเจอความจริงโหดๆในสลัม แล้วก็ที่สุดคือความเจ็บปวดจากการเสียฟาเบียนาไปต่อหน้าต่อตาแบบทำอะไรไม่ได้เลย
I had to hope the king was in his castle.
ถูกต้องเลยค่ะ และ ความรู้สึก
As I approached the spot, I could hear raised voices.
ไร้อำนาจ ที่ผู้เล่นเจอเอง โดยตรงเนี่ยแหละค่ะ
Then I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister, Giovanna.
มัน กลายเป็นเชื้อเพลิงทางอารมณ์ชั้นดี
I only understood a little, but things were not going well.
เลย มันให้ความ ชอบธรรม แล้วก็ให้ความรู้สึกเชื่อมโยงกับความ
I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now.
รุนแรงแบบสุด ขั้วในองก์สุดท้ายของเกม
I would just have to act harder than I felt.
ได้อย่างน่าทึ่งมากๆ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ การออกแบบเกมที่จงใจสร้างความรู้สึกไร้อำนาจแบบนี้ให้ผู้เล่นเนี่ยเอ่อมันส่งผลต่อประสบการณ์โดยรวม แล้วก็การตีความเรื่องความรุนแรงของตัวละครในระยะยาวแค่ไหนครับ มันเป็นแค่เทคนิคการเล่าเรื่อง หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่ลึกกว่า นั้น
Here I was again, with all hell breaking loose around me,
รอให้ เราขบคิดกัน
standing over another dead.